สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวหลางนะครับ วันนี้ มาดูเฒ่าแก่น้อยนะครับ วันนี้ พี่กันลูกชายเฒ่าแก่นะครับ วันนี้ ลูกชายเสี่ยยนต์นะครับ กับคูโบต้า 50 แรง
อยู่ในห่ม
เอออยู่ในห่มหมดแล้วมันฮ้อน
เดี๋ยวด้านหน้าค่อยไปเบิก
กับงานเทดินแปลงนะครับนี้ พิกัดอยู่ที่ บ้านไฮเลิงนะครับ อำเภอปางกู่นะครับ
มือสองอัน
กันยังเรียนอยู่นะครับม.2 นะครับ ปิดเทอมนะครับ มาช่วยพ่อก็ ฝีมือก็ ไปได้นะครับ ไปได้ สอนโดย พ่อนะครับ เป็นอาจารย์สอนขับรถไถ
พี่ไปเบิกรถดำก่อน
อะไรจะไปอยู่ไกลรถดำเด้อเดี๋ยวมันถอยเหยียบได้ เด็กๆนะครับปิดเรียน ทุกคน เหมือนกันครับ ตอนเด็กๆชอบรถดำ มาแล้วครับ น้องใบตองนะครับขับโดย อาจารย์บินนะครับ วันนี้บ่ล้างบ่ได้ครับนะครับ พอดีเมื่อยๆแล้วก็ติดภารกิจ ให้น้องไซดาครับแทนนะครับ โรบอคอปนะครับ ของพี่เปรมนะครับ สวยงามมากนะครับ แหมรถห้าง ยังไงก็สมบูรณ์แบบไปหมดเนาะ ไปเดี๋ยววันนึง ติดหน่อยหนึ่งติดหน่อยหนึ่ง โยกโยกถอยหลังมาติดบ่
โยกถอยหลัง
เออลงลงอยู่
เอาไหมเอาไหม
ได้อยู่ได้อยู่อีกเกี่ยวหนึงพุ่นละ อ้าว ลง YouTube ได้นี่ไปเปิดดู YouTube เด้อ
ช่องหยัง
บ่อล้างสายซิ่ง
บ่ล้างสายชิ่ง
ไปเปิดดู เปิดเบิ่งเจ้าของแล้วก็แชร์นำเด้อนี่เห็นตัววะเห็นได้นี่ ตัวไปเปิด YouTube เด้อ
โบราณสายชิ่ง
แมน
โบราณ
เบาหลาง
บ่ล้าง
สาย
สายชิ่ง
แมน
มันไลฟ์สดบ่
พอเป็นถ่าย YouTube ให้คนนี้นะ
บ่ล้าง
คนนี้ดู YouTube เป็นไหม
ไม่ อันนี้เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูไหม
นี่หน้างานนะครับวันนี้
คนนี้เป็นแผนกโบกรถไหน
ว่า ระวังรถนำเด้อ
คนนี้เนี่ยมันระวังอยู่แล้วแต่เจ้าคนนี้เนี่ยเดินเขาไปไก่บ่บอลบ่ได้เลย
คนขับรถไถฝีมือวะ
คือฝีมือแห่ง เจ้ากระดานเยอะโพดโพ ก็มันดันทีละนิดทีละนิดเจ้ามันดันเต็มทีละปาดเลยปาด
จวดจาดจวดจาดสำหรับพี่กันหรือพี่ปืนของเรา อากาศร้อนครับพี่น้องเอ้ยแอร์รถหกล้อก็ น็อกไปหลายคันแล้ว อากาศร้อนแอร์ก็ทำงานหนัก รถไถไม่มีแอร์นะครับต้องก็สู้กันไป ถือว่าเก่งครับอายุขนาดนี้ครับรถไถ ช่วยพ่อทำมาหากินได้เนาะ คลิปที่แล้วก็จะเป็นพี่กาฟิล ขับรถไถยันมาของบอลาง คลิปนี้ก็พี่กันหรือพี่ปื๊ด ลูกชายเฒ่าแก่นะครับขับเองเลย ก็ได้นะครับรถดำก็ได้ รถ กระบะก็ได้ ช่วยพ่อดูธุรกิจได้ ในระดับหนึ่ง ก็ถือว่าเก่งครับเก่ง ก็เป็นเกรดขึ้นเอาระดับเลยเนาะนี่ เหลือแต่ปรับเสมอเรียบ ไม่ได้ขึ้นชั้นสองนะ ค่อยๆเก่งครับฝีมือ ใช้ได้ครับเดี๋ยวประสบการณ์จะสอนเราเองนะครับ ตัวแค่นี้ใช้ ช่วยพ่อได้ ถือว่าเก่งครับ โอเคไหมปื๊ด
ดีครับ
ผ่านไหมวันนี้เหนื่อยไหม
นะครับ
4J นะครับ 4J โอ้โหไม่ไหวนะครับ ล้อมันขวางหรือเปล่าถอยไม่ได้ต้องคืนล้อก่อน โอ้ หมดจะมาก็มาเรียงแถวเลย เป็นแถวเลย
ไม่ได้มา
เด็กมายืนแต่เช้าเลย ไม่รู้ข้าวกินหรือเปล่า ลองให้เข้าลมมันก็ไม่เข้า ก็ เย็นนี้น่าจะเต็มนะ เต็มอยู่แล้วมั้ง ตามติดด้วยร็อกกี้โอชายเปานะครับ กับ อูช่างมืด ตามมานะครับ ก็จะมีล็อกกี้กี่คันเนี่ย 1 2 3 4 4คันนะ สำหรับงานก็มีพอได้ทำไปเรื่อยนะครับ ยังไม่เข้าหน้าฝนเต็มตัว โอ้ไม่ลงเลย ถอยถอยถอย พี่เปิดบอกคันม่วงถอยหน่อย ถอยตามกองดินหน่อยเต็มกระบะเลยอ่ะ ถอยมาไหลลงดิ เต็มกระบาดเลยโอ้เหนื่อย เสจะเหนื่อย โอเคครับพี่น้องฝากติดตาม YouTube บ่าวหลางสายซิ่งเลยนะครับ วันนี้ก็ ถ่ายความสามารถของพี่กันกับทีมรถดำ ทีมงานโชคสุริยนต์นะครับฝาก ติดตามด้วยนะครับเด้อฝากเอื้นใส่บริการเลยครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ